สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ ก็เนาะมีประเด็นไม่จบไม่สิ้นเพราะใครคะ เพราะตัวเขาเอง ตัวเขาไม่จบไม่สิ้น นะคะ และเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมไม่เตือนกันบ้าง ถามหน่อยสิ เพื่อนรักเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักเธอมากๆอย่างงู้นอย่างเงี้ยเนี่ย ไปเตือนเขาไหม เห็นไหมว่าเรื่องตอนนี้มันลามปามไปกันใหญ่แล้ว ทำไมไม่ใช้สมองคิดบ้าง ไปเตือนเขาให้หยุดได้แล้ว พฤติกรรมตัวเองอะ ผลสุดท้ายเป็นไง โดนขุดคลิปเก่าๆมาเป็นไงอะ ใครเจ็บ เธอก็เจ็บนะ ฉันบอกไว้ก่อน ไม่อยากด่าค่ะ แต่อยากจะพูด อยากจะแนะนำว่าให้หยุดเถอะ อย่าคิดว่าลุงเนี่ยถือหาง ลุงเขาไม่ได้ถือหางใครหรอก อย่างเอารายชื่อของพวกเธอที่ลุงเขาลงเนี่ย เขาลงทุกคนของฉันก็ลง แต่ไม่มีใครเขาเอามา มา มาเปิดให้ดูหรอก เข้าใจหรือเปล่าป้าออกมาพูดชัดเจนแล้วว่า คนที่โทรมาเนี่ยเขาลงให้ทุกคน เอฟ ซี อ่ะเขาลงให้ทุกคน เข้าใจหรือเปล่า ลุงเขาจะไปโกรธใครล่ะ อันนี้ลุงเขาไม่ได้เกี่ยวกับพวกเธอนี่ นี่มันมีเป็นเรื่องระหว่างข้างนอก นะ YouTube ด้วยกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับลุง ลุงเขาไม่ได้ไปทะเลาะกับเธอ ป้าเขาไม่ได้ไปทะเลาะกับเธอ เข้าใจไหม เออ คิดให้ดีๆ แต่ควรที่จะรู้ไง ควรที่จะหยุดได้แล้วไง นะ ควรที่จะหยุดได้แล้ว ไม่ใช่เอามานั่งพูดทุกวันทุกวัน แล้วเมื่อคืนก็ไปเอาคลิปใคร วันนั้นเอาคลิปป้าออกมา ป้าออกมาพูดเมื่อวาน เมื่อวาน คืน คืนเมื่อวาน ที่บอกว่าเออ พี่นาทีหรือใครก็ตาม นะ ที่บอสนาทีอ่ะ อ่า ติดคดีเนี่ย บอสนาทีรับผิดชอบเอง บอสนาทีเป็นคนพูดอย่างนั้นจริงๆ ต่อหน้าพระพับ รับหลังก็เหมือนเดิม แกไม่เคยไปพูด อันนี้พูดจริงป้าพูดจริงนะ เกี่ยวกับเรื่องบอสนาทีเนี่ยว่า บอสนาทีเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบเอง ไม่ว่าแกจะติดคดีหรือว่าติดคุก ก็ไม่เคยดึงป้ากับลุงไปโยง จะบอกให้ ก็เหมือนอย่างกู กูก็ไม่เคยดึงป้ากับลุงไปโยง กูก็ติดคดีอยู่ ทุกวันนี้กูก็ยังมีคดีอยู่ กูก็ติดอยู่ ทุกคนติดคดีหมด อาจารย์ธนันก็ติด แล้วเคยดึงกับป้าไปโยงไหม ไม่มี ไม่เคยโยง แต่กูสำนึกบุญคุณป้ากับลุงที่ให้กูมีช่อง ก็แค่นั้นเอง กูอยู่ตรงนี้มานานไง แต่ทำไมพวกมึงเพิ่งจะเข้ามากันเองเนี่ย ทำแต่เรื่องเสียเสียหายหาย ทำแต่เรื่องเดือดร้อนอยู่เนี่ย ถามจริงเหอะ ตอนนี้นะ พูดถึงณตอนนี้นะ ที่ทำเรื่องเสียหายเนี่ย ตอนนี้เสียหายมาก แต่เมื่อก่อนโอเคออกมาปกป้องลุง ไม่มีใครว่าตรงนั้นโอเคมึงทำสิ่งดีมึงขายของขายผลิตภัณฑ์ให้ลุงก็ไม่มีใครว่าตรงนั้น แต่ณจุดตอนนี้ทำไมต้องทำให้เรื่องมันวุ่นวายล่ะ เอาคลิปป้ามาเปิด เอามาตำหนิป้าอย่างนั้น หึงผัวอย่างนั้น หึงผัวอย่างนี้ ป้าแค่พูดให้ฟังเอง แล้วเขาหึงตรงไหน รักลุงก็ต้องรักเขา แล้วป้าออกมาพูดว่าก็เหมือนว่าไม่รักป้าก็เหมือนรักแค่ลุงคนเดียว แค่นี้ก็น่าจะคิดได้ไม่มีใครไปเสี่ยม ที่ป้าออกมาบอกว่าทำไมรักลุงทำไมต้องไม่รักป้าอันนี้คือสิ่งที่ป้าพูด เขาเข้าใจคำว่านอยใช่ไหมพวกเธอเนี่ยเข้าใจไหม แต่เนี่ยพวกเธอไม่จบพอลุงเขียนแผ่นป้ายให้เรียบร้อยแล้วเอามาโพสต์ให้คนโน้นคนนี้รู้แต่มึงควรที่จะจบควรที่จะหยุดไหมวะแต่มึงไม่จบไม่หยุดไงผลสุดท้ายตอนนี้ลามไปถึงถึงไหนป่าช่างแม่งเอ่ยพี่มารเอ่ยก็ต้องออกมา เห็นไหม ออกมาเอาคลิปเก่าๆที่มึงเคยด่าป้าแรงขนาดไหนกูยังไม่รู้ว่ามึงด่าแรงขนาดนี้ด้วยซ้ำเพราะว่ากูเนี่ยลบกับโหระพากูลบกับอีตาสวด กูยังไม่เคยไปลบกับมึงแต่มีน้องอาญากับพี่เอเชียนลบกับมึงอยู่แล้วมึงไปด่าลูกของน้องอาญาแช่งให้ลูกมันตาย น้องไคโตะไปแช่งเขาจนอาญาเขาเกลียดเขาไม่เอามึง แต่พวกกูเนี่ยเออโอเคเรื่องเก่าๆเราสมควรให้อภัยได้เราก็ให้แต่ตอนนี้มึงไม่ใช่ไง มึงก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีหลอบเดิมอีกแล้วเนี่ย เนี่ย มึงไม่เอาป้าแต่มึงเอาลุงมึงให้ กำลังใจลุงแต่มึงไม่ให้กำลังใจป้าและในสิ่งที่มึงคุณแตนคุณแตนคุณแตนมึงพูดอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือ คือคืออะไรอ่ะคุณแตน เหมือนห่างเหินเหมือนกูไม่พอใจในสิ่งที่ป้าออกมาพูด ป้าเขาไม่ได้หึง เขาเป็นครอบครัวเดียวกัน ลุงกับเขาก็คือตัวเดียวกันเข้าใจคำว่าตัวเดียวกันไหมเหมือนจะสิงร่างกันเลยอะ ลุงทำอะไรป้าเขาก็ต้องทำอย่างนั้น แต่บางสิ่งบางอย่างป้าเขาก็ต้องเป็นผู้นำตอนนี้ป้าเป็นผู้นำครอบครัวนะ เอฟ ซี ถูกไหม ป้าจะต้องเป็นคนเดินเป็นคนทำคลิปเป็นคน เอ่อหารายได้เพื่อมาจุนเจือครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยอะณเวลานี้เพราะว่าลุงติดคดีอยู่ลุงยังไม่พ้นอีกสองศาลต้องไปมีชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาอีก สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรกำลังใจไหมวะ ถามจริงๆเหอะพวกมึงอะ สิ่งที่เขาต้องการคือกำลังใจไม่ใช่พวกมึงมาก่อม็อบกันแบบนี้ อย่ามาบอกว่าโอ๊ยทำไมต้องกัดกันด้วยทำไมต้องตีกันด้วย พวกมึงเริ่มกันก่อนหมดเลย พวกมึงประท้วงกันก่อนเล่นอะไรกันก่อน ไม่งั้นพวกพี่ๆเหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่เก่าๆเขาไม่ออกมาต่อต้านพวกมึงสามตัวหรอกกูบอกไว้แค่นี้ แล้วทำไมมึงหยุดกันไม่ได้ เขาขอร้องก็แล้วอะไรก็แล้ว เขาพูดดีกับมึงก็แล้ว แต่มึงไม่ทำไง มึงมีความคิดเป็นของมึงเองไง ใครแตะต้องความคิดมึงไม่ได้ กูต้องทำกูต้องทำกูต้องทำมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้มันเป็นจิต เอ่อมันเป็นตัวของกูเอง เอฟ ซี ก็คือ เอฟ ซี กู ช่องก็คือช่องกู ไม่งั้นก็อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ถ้าความคิดของมึงเป็นแบบนี้ แล้วอย่างเรื่องของกูเนี่ยมึงช่วยด่าช่วยปกป้องกูก็ขอบคุณไงแต่อันนี้มึงเอาป้าไปเหยียบกูรับไม่ได้เพราะเราเดินทางมาเรามีหม้อข้าวหม้อเดียวกัน เราก็จะต้องออกมาปกป้องหม้อข้าวหม้อนี้ เข้าใจหรือเปล่าไม่ใช่เราจะต้องมาทำลายหม้อข้าวโอเคมึงออกมาปกป้องกู ต้องแยกแยะนะ กูขอบคุณที่มึงออกมาปกป้องกูแต่ต้องแยกแยะเพราะป้าเนี่ยเขาโดนมามากแล้วมึงที่มึงออกมาปกป้องกูจะต้องไปช่วยฆ่าคนเดียวกันเหรอ มึงฆ่าคนนี้กูต้องไปฆ่าตามมึงไหมมันไม่ใช่แต่กูต้องออกมาปกป้องคนที่มีพระคุณมากกว่ามึงก็คือป้ากับลุงที่เขาให้ช่องกูมาและช่องกูไม่จำเป็นต้องโตอยู่แค่นี้ก็พอแล้วเพราะกูไม่ได้สร้างรายได้เหมือนพวกมึง กูเอาไว้คุยกับเพื่อนเอาไว้พูดเอาไว้ ทำมาหาแดกหมายถึงว่าเอามานั่งกินข้าวแล้วคุยกับเพื่อน ไม่ต้องมาว่าถึงว่าที่ทำไมช่องไม่โตก็เพราะกูไม่ได้ขวนขวายเหมือนพวกมึงไง ถูกไหมกูไม่ขวนขวายกูไม่โหไลฟ์สดแม่งทั้งคืนทั้งวัน จะบอกให้ จำใส่สมองในสิ่งที่ป้าพูดเนี่ยเอาไปคิดพิจารณาคิดวิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่พวกมึงทำกันเนี่ยแล้วไปเอาเสียงใครเสียงเทือกมาเปิด แล้วเทือกมันเรียกใครอีแตน อีเถิก ไอ้พล เนี่ยมันนั่งเรียกอยู่เนี่ยมึงก็เอาตรงนั้นมามึงคิดว่าโอเคเทือกเนี่ยปกป้องมึง เทือกมันเป็นคนแบบนั้น มันด่าเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็ด่ามึงเดี๋ยวมันก็ด่าคนนั้น อ๋อภูมิใจมากเลยที่มีคนออกมาช่วยด่า กูจะบอกให้นะ กูไม่เคยสนใจเทือก เทือกเขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วกูไม่สนใจเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา แต่มึงเอาเขามาเปิดเพื่อมาเหยียบป้า มาเหยียบลุงอันนั้นคือสิ่งที่มึงต้องการ แล้วมึงก็เอาป้าเนี่ย มารีวิวให้คนนะเออเนี่ยความคิดของป้าเป็นแบบนี้นะ นะแล้วก็มาตอกตอกป้ามาด่าตอกป้าเหมือนเมื่อก่อนที่มึงเคยมานั่งด่าเขา อีเถิกอีเถิกอีเถิกแล้วด่าลูกเขาอีก ป้าควรที่จะเจ็บไหมแต่เขาทำไมยกโทษให้มึงล่ะป้ากับลุงอ่ะทำไมยกโทษให้กับมึงล่ะกูถามแค่นี้มึงยังไม่วิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่ป้าออกมาเนี่ยพูดเลยแต่เสือกออกมาบอกว่าป้าหึงมึงกับผัวเขา มันแปลกไหมเนี่ย แล้วกูจะบอกตรงๆให้เขามีสิทธิ์จะหึงนั่นก็คือผัวเขา เขานอนเอากันทุกวันเพราะมึงไม่รู้หรอกว่าเอากันไม่เอากันน่ะ นั่นมันเป็นผัวเมียเขาต้องนอนบนเตียงด้วยกันกอดจูบรูปไร้อ่ะมึงเข้าใจไหมแล้วเขาก็ต้องคุยกันอยู่บนเตียงอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของผัวเมีย แต่มึงไม่สมควรที่จะมาบอกว่าเอ้ยป้าหึงกูนะป้านู่นนี่นั่นนะ เออแปลก กูก็แปลกนะว่าสมองพวกมึงสามคนเนี่ยคิดกันได้แบบนี้หรอทำไมมึงไม่คิดในสิ่งที่ดีกันนะ โอเคมึงบอกว่ามึงรักลุงกันสามคนมึงรักแค่ลุงมึงไม่รักป้าแต่พฤติกรรมในการแสดงออกมึงไม่จำเป็นต้องพูดหรอกว่ามึงไม่รักไม่รักป้าน่ะพฤติกรรมที่มึงแสดงออกให้ให้พวกกูเห็นเนี่ยก็คือมึงไม่รักป้า ขนาดป้าเขายังรู้ตัวเลยว่าพวกมึงไม่เอาเขา จริงหรือไม่ เอฟ ซี กูไม่ได้ออกมาว่าหรอกว่าแต่กูอยากจะพูดแนะแนวและเสนอความคิดของป้าให้พวกมึงฟังไงเพราะพวกมึงยังหัวสมองเนี่ยมีแต่ก้อนอะไรที่มันไปฝังอยู่ใน ในสมองมึงมันยังไม่คิดไงมึงก็ต้องคิดในสิ่งนี้ด้วยไง นะ มึงไม่จบยาวค่ะกูบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามึงอยากจะประท้วงเนี่ยมึงเงียบและขอโทษป้ากับลุงซะทำให้เรื่องวุ่นวายทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติเหมือนเดิม เคยทะเลาะกันเคยด่ากัน ขอโทษจบถึงบางคนเขาไม่ให้อภัยมึงแต่มึงก็ทำความดีให้เขาเห็นว่าเออในสิ่งที่กูทำไปแล้วกูขอโทษนะมึงเหมือนมึงด่าพี่เหน่งเมเดย์ด่าอ่าน้องเมย์น่ะ ฟันยงฟันเหยินน่ะ อีเหยินอีเหยินน่ะ แต่เขาให้อภัยมึงไหม เขาก็ไม่ได้ตอบโต้มึงพี่เหน่งเมเดย์อ่ะเขาไม่ตอบโต้มึง เขาให้อภัยมึงเขาคงไม่ให้หรอกเขาคงเจ็บอยู่ในใจเขาแหละแต่เขาไม่ต่อว่ามึง ต่างคนต่างอยู่เข้าใจตรงกันนะไปคิดวิเคราะห์แยกแยะไปพิจารณาในสิ่งที่กูพูดด้วย ไม่งั้นก็ลบกันต่อได้กูแยกแยะ ในสิ่งที่มึงออกมาปกป้องกูกูแยกแยะ แล้วในสิ่งที่กูต้องปกป้องมากที่สุดก็คือป้าเพราะมึงด่าเขาแรงมากเข้าใจนะ